สวัสดีครับผมออดี้จากข่าวด่วนหงส์แดงครับปกติครับช่องเราเป็นช่องของฟุตบอลอังกฤษของลิเวอร์พูลครับแต่ด้วยความที่เราเป็นคนไทยฮะแล้วฟุตบอลครับที่เพิ่งจบไปครับทีมชาติไทยนะครับสามารถที่จะเอาชนะนะครับ ยู เอ อี ครับหรือว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะฮะไปด้วยสองประตูต่อหนึ่งเป็นชัยชนะครั้งแรกที่เจอกับ ยู เอ อี เนี่ยในรอบ สิบห้า ปีเลยทีเดียวและต้องบอกว่าเล่นดีมากๆเล่นดีโคตรๆนะครับผมมันเลยทำให้ผมเนี่ยต้องลุกขึ้นมาอัดคลิปนะฮะโอ้โหตอนแรกนี้จะอัดคลิปพรีวิวเกมแดงเดือดแล้วแต่พอเห็นทีมชาติไทยเล่นแบบนี้ครับสุดยอดจริงๆนะฮะผมจะแตะแค่แท็กติกแค่ไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกนะฮะสิ่งที่อยากจะพูดมากๆในเกมนี้คือนักเตะเราแต่ละคนนะครับทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้เล่นตัวจริงตัวสำรองตัวเก๋าดาวรุ่งนะครับทุกคนเนี่ยเล่นแบบไม่กลัว ยู เอ อี เลยซึ่งมันหาได้แบบยากมากไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นนักเตะไทยที่ลงไปเล่นแล้วแบบคืออยากชนะมากหิวกระหายชัยชนะมากนะครับคือปกติเนี่ยต่อให้อยากเล่นอยากจะชนะแค่ไหนอ่ะมันลงไปอ่ะมันต้องมีอาการเกร็งมันต้องมีอาการแบบตื่นสนามบ้างอะไรบ้างแต่อันเนี้ยทุกคนเลยลงไปเล่นน่ะแม่งไม่มีแบบไม่มีแบบเกร็งเลยอ่ะไม่มีกลัวคือวิ่งใส่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแต่ละคนเนี่ยอย่างนิติพงษ์เสลานนท์เนี่ยเพิ่งจะเล่นทีมชาติไทยแทนทิสตองโดเนี่ยคือเมื่อนัดอุ่นเครื่องกับคองโกที่เล่นเป็นตัวจริงและเขาก็เนี่ยลงมาถึงเนี่ยเขาก็ได้เล่นเอ่อเป็นตัวจริงในนัดสำคัญในการที่เจอ ยู เอ อี แล้วเขาก็เล่นได้ดีไม่มีแบบไม่เสียเลยครับคือตอนแรกผมอะรู้จักนิติพงษ์เสลานนท์มาแบบตั้งแต่เป็นดาวรุ่งแล้วใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอะเคยอยู่บุรีรัมย์มาก่อนแล้วก็เคยไปเล่นที่สระบุรีด้วยผมก็เคยเห็นเขาเล่น นะอันนี้ถ้าถ้าข้อมูลผิดผมขออภัยด้วยนะฮะแต่ผมก็เคยเห็นเขาเล่นแล้วก็คือเป็นดาวรุ่งแล้วก็แบบทุกคนได้คาดหวังมานานแล้วสำหรับนิติพงษ์อ่ะผ่านมา สี่ห้า ปีก็ยังไม่เกิดสักทีจนมาเนี่ยมาเนี่ยอยู่ดีก็ขึ้นมาแล้วก็แบบโอ้โหเล่นได้ดีมากจริงนะครับสำหรับนิติพงษ์คือเจอกับทีมระดับ ยู เอ อี แล้วแบบนิ่งมากนะครับหรือแม้กระทั่งแต่เอกนิษฐ์ปัญญาที่เพิ่งจะเล่นทีมชาติชุดใหญ่ไม่กี่นัดนะครับก็เล่นได้ดีมากเป็นแบบตัวตายตัวแทนชนาทิพย์เป็นชนาทิพย์สองได้เลยนะครับรวมไปถึง แม้กระทั่งสุพนัทเหมือนตาที่ลงมาเปลี่ยนเปลี่ยนลงมาแล้วได้จับบอลจังหวะนั้นแล้วเรียกฟาวล์ได้และเรียกฟาวล์ได้ในจังหวะสุดท้ายอ่ะสุพนัทเหมือนตามันก็ยังแบบ มันก็ยังนิ่งจนสามารถที่จะแบบทำให้ทีมมาได้เปรียบนะครับแล้วก็เรียกฟาวล์ได้คือมันโอ้โหคือมันนิ่งมากแต่ละคนคือมาพร้อมชัยชนะนฤบดินทร์ที่ไม่ได้เล่นทีมชาติมานานหลุดไปนานทั้งอาการบาดเจ็บด้วยทั้งฟอร์มด้วย ลงมาในช่วงท้ายๆก็ยังแบบหืมวิ่งไล่สกัดคือไม่ยอมอ่ะไม่ยอมเสียคือ ใจนักเตะไทยทุกคนในวันนี้ในชุดนี้แม่งโคตรสุดยอดจริงผมยอมรับใจนักเตะชุดนี้ทุกคนเล่นได้แบบไม่เกรงไม่กลัวนะครับแม่งโคตรสุดยอดนะครับผมทีนี้แผนการเล่นนะครับแผนการเล่น คือนิชิโนะเนี่ยเล่นบอลแบบเล่นบอลแบบเท้าสู่เท้านะครับแล้วก็ pressing เร็วกดดันเร็วทำให้เกมของ ยู เอ อี เนี่ยเล่นได้ยากนะครับแล้วก็จังหวะที่เวลาเราเห็นบ่อยๆที่เป็นจุดเด่นเลยคือพอเวลาธีราทรได้บอลปุ๊บนะครับธีราทรกับธีรศิลป์เนี่ยจะรู้จังหวะทันทีพอธีราทรได้บอลปุ๊บเนี่ยธีรศิลป์วิ่งฉีกไปทางปีกไปทางปีกซ้ายของเราทางแบ็คขวาของ ยู เอ อี นะครับแล้วธีราทรก็จะเปิดไปในพื้นที่ว่างตรงนั้นพื้นที่ระหว่างแบ็คขวานะครับแล้วให้ธีรศิลป์เนี่ยวิ่งโฉบเอาบอลนะครับหรือวิ่งโฉบเพื่อไปรับบอลนะครับในพื้นที่ว่างอันนี้คือเราจะเห็นได้ประมาณ สี่ห้า ครั้งอะในเกมนี้นะครับเพื่อเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน จากเกมรับเนี่ยไปเป็นเกมรุกให้เร็วที่สุดนะครับให้ไทยเราเนี่ยได้มีโอกาสมากที่สุดนะครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือลูกนิ่งลูกตั้งเตะธีราทรเนี่ยเป็นนักเตะที่เล่นลูกตั้งเตะได้ดีอยู่แล้วนะครับเป็นนักเตะที่เล่นลูกตั้งเตะได้อันตรายมากๆนะครับฉะนั้นนี่ก็คือจะเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับของทีมชาติไทยในยุคนี้เลยรวมไปถึงคนสำคัญนะครับที่เป็นกำลังสำคัญมากๆของทีมชาติไทยในยุคนี้ฮะก็คือสารัชอยู่เย็นนะครับ ทีมชุดนี้สารัชอยู่เย็นสำคัญมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกบอลนะครับการเก็บบอลจังหวะสองการเข้าไปเพรสเร็วนะครับการทำให้ทำให้กองกลางของ ยู เอ อี เล่นบอลยากจ่ายบอลยากคือพอเวลากลาง ยู เอ อี ได้บอลปุ๊บเนี่ยสารัชวิ่งเข้าชาร์จนะครับวิ่งเข้าชาร์จปุ๊บเนี่ยทำให้บอลที่จะจ่ายตามช่องนะครับหรือว่าบอลที่จะประสานงานกันออกซ้ายออกขวาของ ยู เอ อี อ่ะ จุดเด่นของเขาก็คือการออกบอลยาวใช่ไหม ยู เอ อี อ่ะแต่พอสารัชเข้าบีบสารัชเข้าบีบพิธิวัตรเข้าบีบนะครับมันทำให้เกมของ ยู เอ อี อ่ะ เล่นได้ยากมากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้คือเป็นกุญแจหลักเป็นกุญแจสำคัญนะครับที่ทำให้ไทยของเราเนี่ย ชนะได้นะครับในนัดนี้ส่วนธีรศิลป์แดงดาวันนี้แม่ง สุดยอดอ่ะคือแม่งทั้งเก๋าทั้งเก่งทั้ง โอ้สุดยอดจริงธีรศิลป์แดงดาคือมันต้องเล่นแบบนี้ครับกองหน้าแบบธีรศิลป์แดงดาคือต้องแบบนี้ครับต้องพิงบอลได้สวยต้องวิ่งไปฉีกบอลไปรับบอลได้คอยจะจ่ายจังหวะ killer pass สวยๆให้น้องๆวันนี้ธีรศิลป์ผมบอกเลยว่า perfect ธีรศิลป์นะครับแล้วก็สารัชตัวเนี้ย perfect มากจริงๆสุดยอดนะครับสุดยอดนะฮะเกมนี้ผมรู้สึกว่าภาคภูมิใจกับทีมชาติไทยมากแล้วก็ทุกคนก็เล่นได้ดีจริงๆนะครับผมพูดแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับฟุตบอลไทยนะครับส่วนใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับอยากติดตามข่าวสารของลิเวอร์พูลต่างๆนะครับแล้วก็ถ้ามีแมตช์ฟุตบอลไทยที่เจ๋งๆแบบนี้มาบอกเล่าความรู้สึกกันนะครับผมก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันครับฝากกดไลค์กด Subscribe ข่าวด่วนหงส์แดงด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า You Never Walk Alone.